พอเราไม่เลยเนี่ยอย่างนี้เลย
เพราะว่าร่างกายไม่ได้ออก
ไปค่ะ
เดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้าของท่าน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยวันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ มาทำบุญนะคะมื้อนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วค่ะทุกคนนะคะอีลาพาทุกคนมานี่เป็นรอบที่สองแล้วมื้อนี้มาในฤดูที่เปลี่ยนไปแต่ก่อนมาในฤดูฝน มางวดนี้มาในฤดูฮ้อนนะคะทุกคนเพราะตอนนี้อีลามาฮอดแต่เช้าอยู่ได้แต่ว่าฮ้อนแห้งค่ะทุกคนได้ยินเสียงอย่างวันนี้ไม่อีลาคิดว่ามันจะเป็นเสียงจักจั่นบอกพี่ เอฟ ซี ฮูจักคอมเมนต์บอกอีลาแน่เพราะอันนี้อีลาเดาเอานะเพราะว่าได้ยินดังแห้งนะคะตั้งแต่เข้าลูกพุ้นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนนะคะเบิ่งบรรยากาศแล้วกันเดี๋ยวไปเฮ็ดบุญนำกันนะคะทุกคนไป ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวอีลาจะพาทุกคนนะคะเข้าไปเบิ่งภายในเจดีย์ก่อนนะคะเดี๋ยวจังพาไปเบิ่งอยู่ตรงพุ้นนะคะไปค่ะนี่ทุกคนสวยมาก ไปค่ะ ว้าว เดี๋ยวจะมาหยอดเหรียญนะคะสิบบาทสมสุภาษิตเฮฮานะคะเดี๋ยวลองเบิ่ง ว่าจะเป็นเพลงจังไหน ก็คือฟอนเราไม่เลยนะเนี่ยอย่างนี้เลย อ๋อ มีแต่เพลงนะคะจะเป็นการแสดงให้เบิ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวทำทำได้อยู่ อ๋อแล้วก็เป็นเหมือนกัน ตรงนู้นก็เป็นเพลงเหมือนกันนะคะทุกคน แอบดูกับน้องๆเขานะคะน้องเขาหยอดแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ป้าเดี๋ยวไปข้างในคุณกันค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปไหว้พระข้างในนะคะทุกคนแล้วกันเดี๋ยวอีลาจะไปถ่ายรูปนะคะแล้วฝากกดไลค์รูปไปด้วยไปค่ะเอ็ดบุญกัน
แข็งแรงนะ บาลไปกินยาหมอ เพราะว่าร่างกายไม่ได้ออกกำลังกายเลยไม่แข็งแรง
ไปค่ะ
กินยาหาหมอานุภาพนะครับ พระหนึ่งแผ่น หลวงพ่อเปิดกองบุญกันตลอดไป ตลอด
เสร็จแล้วค่ะ
ไปไหว้ข้างในไปเซลฟี่ถ่ายรูปข้างใน
เรียบร้อยค่ะทุกคน สา ธุ
นะตั้งใส่ตู้นะ
เออตู้สร้างโบสถ์ วันนี้เรามาสร้างโบสถ์นะคะที่เราซื้อที่ดินแล้วเนาะสาธุ
สาธุขอโมทนา ขออนุโมทนานางสาววิไรวันขาวประภาพร้อมด้วยครอบครัว
สา ธุดู สา ธุ
วงเล็บเพจสีหนุ่ม สาวภูไทย
ค่ะทุกคนเมื่อนี้พาทุกคนนะคะ มาเฮ็ดบุญแล้วแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนาะถ้าผู้ใดไกลไปไกลมานะคะเราอยากแนะนำทุกคนเลยนะคะ มาเที่ยวแล้วก็ทำบุญนะคะ อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะอีลาจะขอตัวแล้วนะคะ ทุกคนนะคะจะกฝากเพจสีนุ่นสาวไทยด้วยนะคะ ทุกคนจะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเพจอีลาเนี่ยเด้อเดี๋ยวคลิปนี้อีลาขอตัวก็ให้ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม เอ่อทริปเขาค้อเฮาเพชรบูรณ์เฮาใน ช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ ว่าจะเป็นจังไหนให้ท่าติดตามด้วยเดี๋ยวอีลาขอตัวไปถ่ายรูปก่อนแดดแห้งเดี๋ยวจะแลนะคะ ขอตัวก่อนนะคะทุกคนขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายสุดแห่งงามนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
สาธุขอบคุณสมยศ
มันหลุดหรือเปล่า